สนับสนุนโดยวาโก้ไดมอนด์ you are Diamond คุณภาพคนคุณภาพสังคม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อันนี้เรามีภาพนะคะสำหรับนักศึกษาที่มีความรู้สึกต่ออาจารย์ดร.ต่อว่าเป็นยังไงคะ
ครับ ครับ อ่ะไปชมครับ
สวัสดีครับ ผมสหภาพวิระคามินครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาสอนที่ราชภัฏสวนดุสิตนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ต่อจะสอนหนังสือเด็กๆแล้วเป็นยังไง น่าสนุกแค่ไหนแล้ว น่าติดตามยังไง เข้าไปดูนะครับ สวัสดีครับ
Then I'm holding, I'm smiling, she living, she golden, she lives for me. Says she lives for me, ovation, her own motivation. She comes round and she goes down.
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาสอนเด็กคณะนิเทศศาสตร์นะครับ เป็นเด็กนักศึกษาของคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ ปีที่2นะครับ ลองเข้าไปดูครับ สวัสดีครับ ถ้าเราอยากจะสื่อสารกับใครสักคนเนี่ย เราอยากจะสื่อสารให้ดีที่สุดเนี่ย เราต้องดูที่อะไรก่อน ใน S ใน M ใน C ใน R S คือ sender นะครับ แล้ว M นะครับ แล้ว C ล่ะครับ ใครเต้นกังนำสไตล์ยกมือขึ้น <laughs> เขารู้ว่าจริงๆภาษาที่ทุกคนเข้าใจมากที่สุดคือ ตลกอะ ใช่ไหมตลกพี่ไม่เข้าใจภาษาเกาหลีพี่ดูก็ยังตลกนะเนาะพี่ก็ยังดูงั้นแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราเลือกการสื่อสารที่ดี นะครับเราสามารถ จะสื่อสารกับใครก็ได้เนาะ ครับนี่คือการเรียนการสอนของเราในแต่ละวันครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลาสหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ถ้าอาจารย์ต่อสอนนะคะ ก็จะเป็นแบบบรรยายดีค่ะ แล้วก็แบบความรู้ที่อาจารย์ตอบมีให้นะคะก็คือแบบลึกซึ้งขอบคุณที่สอนแล้วทำให้แบบว่า พวกหนูกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์มีบรรยากาศในการสอนที่ดีอะครับ ก็คือมีการสร้างบรรยากาศให้เด็กแบบ สนใจในการที่จะเรียนการเรียนการสอนมากขึ้นนะครับ เหมือนกับมีเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบให้เด็กเนี่ยมีวิธีการจำที่ง่ายขึ้นนะครับ
อาจารย์ต่อสอนสนุกค่ะ ชอบยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆที่เห็นภาพได้ชัดอะค่ะ ก็อยากบอกอาจารย์ว่าขอบคุณมากๆค่ะที่สอนแล้วก็คอยให้ความรู้มาตลอดแล้วก็คำแนะนำดีๆค่ะ
ก็ขอขอบคุณที่อาจารย์ต่อ สอนทำให้ เป็นคนตรงต่อเวลาครับในการสั่งงาน
แกเป็นคนที่มีมุมมองมีความคิดที่แตกต่างแต่ว่าสร้างสรรค์เป็นคนช่างสังเกตค่ะแล้วก็เอาสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวหรือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนั้นอะมาเหมือนมานั่งคุยแล้วก็วิเคราะห์กันเป็นดาราที่ไม่เหมือนดาราจริงๆค่ะเพราะว่าดาราจริงต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะสภาพผิวหน้าแต่พี่ต่อมาแบบ เฮ้ยหน้าจริงอะหน้าจริงยิ่งแจ๋วแบบเฮ้ยแกแบบแกไม่นี่เลยนะ <laughs> แกมาแบบจริงๆเพียวๆไม่มีแบบว่าทาแป้งก็คือว่าเป็นผู้ชายแบบที่เป็นผู้ชายจริงๆเป็นผู้ชายแบบดิบโคตร
ครับ
ผมอยากรู้อันนี้คือมีเป๋ๆบ้างไหมผมว่าช่วง5 ปีต้องมีคนติดต่อมาเรื่องการแสดงเรื่องงาน
เออมันต้องมี
ใช่
วงการบันเทิงบ้างอะมี
อยู่แล้ว
มีไหม
เป๋ๆบ้างไหม
มีครับมีครับ
แล้วไม่เอาเลยเหรอฮะ
มีแต่ว่า คือตอนนั้นมันงานมันยุ่งอะครับเพราะว่าตอนเรียนปริญญาเอกเนี่ยเราทำงานที่บริษัทด้วยอย่างเงี้ยก็
เออฮะ ครับ
ยุ่งทำนู่นทำนี่แล้วว่าถ้าเกิดตรงนั้นมันจะเสียเวลา ละครเขาอะไรเงี้ย
คือนี่คุณต้องเลือกเลยเหรอฮะ
ต้องเลือกครับ
ระหว่างวงการบันเทิงกับการสอนหนังสือ
การเรียนการ
ใช่ครับ
มันยาก
แล้วคุณ
เรียน
นะคุณ
ก็เลือกการสอน
ใช่ครับเพื่อการเรียน
นี่แต่ผลการเรียนเขาไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ผลการเรียนดีมากอันนี้คือ University of California Berkeley
เออ
สำเนียงมากไปนะมากไป
อ่ะ เมื่อกี้อ่านธรรมดาใช่ไหม
อ่านธรรมดา
อันนี้คือเป็นรางวัลประกาศเกียรติคุณอะไรครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ครับอันนี้มันเป็นไปเรียนอบรมหลักสูตรที่นั่นนะครับที่เบอร์กลีย์ครับแล้วก็ได้ตัวนี้มาอันนี้ไปที่ออสเตรเลียครับส่วนนี้เป็นโล่ครับ
นี่คือโล่ใช่ไหม
เป็นงานวิจัยดีเด่นแล้วก็ตอนนั้นเรียนได้แบบ เหมือนตอนปริญญาโทนี้เขาไม่มีเกียรตินิยมแล้วครับเขาจะเป็นยอดเยี่ยมแทน
ครับ ทำไมถึงสนใจทางด้านการสอนหนังสือมากกว่าวงการแสดงครับ
จริงๆ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
จริงๆเราจะบอกว่าอะไรมากกว่ากันมันไม่ถึงขนาดนั้นคือต้องมองว่าเราสามารถการแสดงเราสามารถหยุดได้บางส่วนนะครับต่อไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วอาจจะกลับเข้ามาเล่นละครอีก
ครับ
ก็ได้
ก็ได้อีกว่างเว้นก็เรียก
ก็ได้ใช่ไหมครับ
ทีนี้หลายคนก็จะมองว่าโอ้โหจะอยู่ในวงการบันเทิงนี่แบบว่ารายได้ก็น่าจะ
ว่างเว้น
ใช่ใช่ใช่
ดีกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณทำไม
เออสอนไม่ได้เท่าไหร่หรอก
คุณทิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องมองว่าในระยะยาวอะครับในระยะยาวแต่ว่าตรงนี้มันได้เปรียบเนาะ
อืม
คือมันมีแต่ว่าเชื่อว่า เราอยู่ในวงการบันเทิงก็คงที่มีคนในรุ่นที่ขึ้นมาพร้อมๆกันบางคนหายไปบางคนยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ปะแต่
ครับ
อ่า
คนที่หายไปเราไม่ได้มองเห็นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ยาวอย่างนี้ถ้าหลายๆคนในวงการบันเทิงค่อยๆสามารถมีอย่างอื่นทำเนี่ยมันก็จะสามารถให้อยู่ได้นานกว่าคือทุกคนสามารถอยู่ต่อได้อีกใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ใช่หมายความว่าทุกคนจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ทุกคน
อ่าอ่า
อืม
เพราะเข้ามาทีเยอะ
คิดจะกลับมาไหมเอางี้พอการสอนเข้าที่อะไรเข้า
ฮะ
เออ
ที่เนี่ยคิดจะกลับมา
ๆอ่า
เออ
บ้างไหม
คิดครับคิด
อีกกี่ปีคิดว่า
คิด
กลับมาทำอะไรอ่ะถ้ามา
อีกกี่ปีถึงจะเข้าที่
ก็
เล่นละครหรือมาร้องเพลง
มาต่อตองไหมต่อตองไหมต่อตอง
ไม่ไม่คิดว่าไม่ ไม่
อย่างนี้
ไม่ครับ
เออยังเต้นได้อยู่
โอ้คุณยังเต้นได้อยู่นะ
ได้แค่ครึ่งบน
คุณยังกล้านะลูกศิษย์ลูกหาคงขำนะตอนนี้
โอ้ยไอ้บ้าไม่ขาดความมั่นใจ
นะ
คือครึ่งล่างนี่ใช้ไม่ได้เราได้ข้างบนอย่างเดียว
เลย
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่คิดจะกลับไหมคะ
แล้วเต้นไม่ไหว คิดครับคิด
คิดเหมือนกัน
แต่ว่ากลับมาคราวนี้น่าจะอยากจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้หน่อยคือแบบกว่าที่เคยทำก็คือคงไม่เด็กๆเหมือนแต่ก่อน
ครับ
มิตรนิยมของเราอาทิตย์นี้รู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกินนะครับที่ได้นะฮะเชิญคุณต่อมานะ
ครับ เออ ถูกต้อง
ต้องบอกว่าทั้งเรียนใช่เรียนก็หนักเอยอะไรก็อะไรเมื่อกี้
และได้คุยกับคุณต่อด้วย ครับ
ครับ
ลูกศิษย์มีพูดถึงว่าอาจารย์เนี่ยไม่ค่อยดูแลหน้าตัวเองเลยไปนะแป้งเปิ้งก็ไม่
เอ อ
เออ
ทาไม่เหมือนเป็นดารานักแสดงเราจัดมาอันนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็น whitening ค่ะเพราะว่าสมัยนี้แดดแรงจริงๆทาปั๊บโอ้อันนี้นี่ช่วยไปได้เยอะแล้วนะเนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะได้ใสขาวนะคะเวลาต่างชาติมาก็จะนะคะจะดูแบบประเทศไทยสดชื่น
อันนี้ นี่โชว์ผลิตภัณฑ์หน่อย
อ่า
นะคะ
อ่า
เป็นสารสกัดต้องบอกว่าวิตามินซีและสารสกัดเข้มข้นทีเดียวนะ
ครับ โอ้
ผิวไม่หมองคล้ำอันนี้มอบไปเลยค่ะ
เออ
ครับขอบคุณครับ
มอบให้คุณต่อ
ขอบคุณนะครับนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มอบให้
ฮะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ดรต่อด้วย
มอบด้วยเดี๋ยวเขา
ครับ
มอบครับผม
whitening ผิวกระจ่างใสภายใน1สัปดาห์คุณก๊อฟเอาไปใช้
เหรอ
สัปดาห์หน้าเจอกัน
ได้
เห็นผลเลย
จริงหรือเปล่า
นอกจากให้คุณต่อแล้ว
เดี๋ยวไปรับปากกันเอาคนอื่นดีที่หน้าดีกว่านี้ไหม
ต้องพิสูจน์กับคนอย่างนี้จะได้รู้
เหรอต้องผมเหรอ โอเค
และ
นอกจากคุณต่อยังไงฮะ
ยังแจกค่ะโทรมาเลยค่ะ10สาย
อ๋อ
รับไปเลยค่ะตามหมายเลขนี้โทรมาเลยให้
อ๋อให้ฟรีเลยเหรอ
ให้
10
ฟรี
ฟรี
สายที่โทรเข้ามาก่อนรับไปเลยรับรองว่าทาแล้วหน้าขาวจริงนี่พี่ตุ๊กเนี่ยทาเลยไปถึงผมเลยนะฮะผมก็เลยขาวไป
ค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นผม
ด้วยนะฮะ
ไม่ใช่
งอก
ขอให้ทาถึงแค่หน้าเท่านั้นโอเคไหมฮะ
มีข้อแม้
มีข้อแม้
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นี่ก่อนจะหมดเวลาไปเนี่ยขอคุณต่อสักนิดได้ไหม
นะฮะ
ครับ
อยากฟังสดๆสักครั้งอ่ะย้อนอดีตกัน
เออ
ไม่
หน่อย
นิดนึง
อาจารย์โชว์นิดนึงได้ไหมคะ
เอาจริง
เอานิดนึง
เจ็บประมา
เอวเธอหายไปอะค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อาจารย์ร้องไปเลยค่ะ
ณสาม
ยายายา
อย่า
ยายายา
อย่า
ยายา
อย่าอย่า
เยอะไปหรือเปล่า
แรงไปแรงไปแรงไปนี่เกรงใจนักร้องเขาบ้างเกรงใจนักร้องเขาบ้าง
ผมว่าเขาเยอะไปนะ
เยอะเยอะ
โอ้แดนเซอร์อะไรว่าแรงกว่านักร้องอีก
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
ขอบคุณนะครับ
ตายแล้วต้องขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณต่อมาก
ครับพี่ไก่ครับ
นะครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์
มากครับ
ค่ะนอกจากจะขอบคุณคุณต่อแล้วข้างหลังดิฉันก็ต้องหันไปอีกนะคะ
หน้ากับนิยม ครับ
จ้า
His and Her Plus Point นะคะ
ครับผม
ครับ
วาโก้ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับนี่เลยครับมาม่าอร่อยนะฮะ
ครับ
BSC International พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดี
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่มิดมิด